I lost, yeah. Now let's go.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม เจ็ดเรือยอชคนนี้คนดี และคนเดิมกันนั่นเองนะครับ
Okay.
อาจเจอกันในรอบเช้าแบบนี้นะ <laughs> ไหนๆก็เปิดคอมมาทำงานครับ จัดกันสักหน่อยนะ เออ เป็นไหนไม่ได้ครับ ค่ายเดิมของเรา พี จี Soft นั่นเองนะ
Okay.
สำหรับรอบนี้ผมจะเล่นนี่นะครับ Ganesha Fortune นะ ไม่อยู่ใกล้แปะซะด้วยนะ ไม่คนหมั่นไส้ อ่ะ มาดูกันนะครับว่าวันนี้กานิชาจะทำกำไรให้เราได้ไหมนะ จะทุนมาเกือบ หนึ่งพัน นะ
Okay.
เก้าร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับ ยังไง เอ้ย เฮ้ย เอ้า โอ้โห โอเค นึกว่า แม่งตาแรกให้ละ มันแค่หลอกนะ วันนี้จะทุนมาค่อนข้างจะสูงนิดหน่อยนะครับ เอาไว้ไม่อยากเติมบ่อยนะ <laughs> เผื่อมันไม่ได้นะครับ ช่วงนี้อย่างแข็งอ่ะ พี จี หรืออาจจะเป็นผมคนเดียวก็ได้นะ ผมจะซื้อในเบ็ดสิบบาทเลยนะครับ เดี๋ยวอ่ะ เพราะว่าเล่นเบ็ดแพงนะ ผมยังเชื่อในดวงแรกของผมนะครับ <laughs> ถ้าไม่ได้เดี๋ยวเราค่อยเล่นห้าบาทเนาะ อืมยังไงเพื่อน มาไหม ตึกตัก ตึกตัก และตึก <laughs> เอ้ย เอ่อซื้อเลยนะครับ เออ รอบแรกมา ขอเปิดมาสวยๆหน่อยนะ
Okay.
อย่างน้อยขอได้กำไรเมื่อวาน <laughs> ได้กำไรนะ ได้ทุนของเมื่อวานมาก็ได้ แปะทำเราซะ สวยครับ ยังไงเพื่อน มาคูณมาแล้วสวย เอาดิ เอาดิ สองร้อยสี่สิบ ว้าว โอเคนะ เฮ้ย เปิดหัวมาดีนะครับ สองร้อยหกสิบเจ็ดบาท เอาแล้ว เป็นยังไง สิบ สิบ โอ้ย ขอสิบได้สิบ เฮ้ย เอาแล้ว ยังไงเพื่อน สองร้อยสิบหก ยังไงต่อ ฮะ เฮ้ย เอาแล้ว นี่ไง เคหรือคิว เคหรือคิว เค มาว่ะดอกไม้ได้แน่นอนอุ้ย อุ้ย เต็มหน้า ยังไงเพื่อน ได้อยู่ ตะเกียง ตะเกียงไฟ ยังไงต่อ อุ้ย เอาแล้วทุกคน เฮ้ย สองพันสามร้อยสามสิบสี่ ไปดีอะไรสิบสิบไหมสิบขอสิบได้สิบอย่างนั้น เสกเหมือนตาเห็นนะครับตอนนี้อู้ยดอกไม้ไม่ได้เสียดายมาก ยังไงต่อเจสวยครับเอาดิยังไงเฮ้ย เฮ้ย โอ้ มายังไงต่อ อืมไม่ได้เสียดาย โอ้โอเคตาสุดท้ายนะผมไม่ค่อยหวังกับมันอยู่แล้วนะ สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทครับ โอ้ จะเลิกก็กระไรอยู่นะเอาเอาอีกสักหน่อยนะนี่แหละ <laughs> นี่แหละนะครับความโลภ ยังไงเพื่อน เฮ้ยแต่ทรงดีมาก มายังไง เอ้ย เนี่ยเนี่ยเรา scatter ยังไงเพื่อน <laughs> เฮ้ยมีลุ้นข้างบนไม่ก็ข้างหน้าช่องสองเอ้ยข้างบนได้อะเฮ้ย เอาแล้ว คือ กับแปะนี่คงต้องห่างกันสักพักนะครับ อาจจะมาซบไหล่กานิชาแฮนนะตอนนี้ยังไง เอ้ย มาโอ้โห มันไม่ต่ออะ คิว เฮ้ย เฮ้ย สิบสิบได้อะไรดอกไม้ได้ปะ ยังไงเอ อืม โอ้แต่มันไม่ค่อยสวยนะ <laughs> ดูทรง เฮ้ย ไม่อย่างนั้นสวยครับเอ้ยเอาดิ มาอะไร เจได้ไหมเจได้ครับสวย เคมายังไงเพื่อน เปลี่ยนคูณแล้วยังไงต่อโอ้ยได้เจก็จ้อยหนึ่งนะ ก็ถือว่าได้ไม่เป็นไร แปดร้อยสิบสามบาทเอาแล้วเอาดิ โอ้ เก้าร้อยสามสิบสามบาทก็ยังถือว่าเป็นกำไรนะครับเราซื้อที่ เจ็ดร้อยห้าสิบนะเออ กำไรมากกำไรน้อยก็ถือว่าเป็นกำไรนะครับเหมือนเรา เราซื้อไปเราได้ร้อยเราคิดว่ามันโอ้โหน้อยอย่างเงี้ยแต่ถ้าลองขาดทุนร้อยดิคุณจะบอกว่ามาก สวยครับอุ้ย เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เฮ้ยทรงมันมาดีว่ะ มาซื้ออีกทีนึง <laughs> มาดูรอบนี้ครับ อืม เอ้ย ไม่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 อย่าอย่างนั้น เออ โอ้ย อะไรเนี่ย เอ้ย เออ เอาดิ เคได้ครับ มาเปลี่ยนเป็นเชื่อม เฮ้ย เปลี่ยนเป็นคูณ พูดมั่วไปหมดแล้วนะ ยังไงครับ สามร้อยหกสิบสาม โอเค ถือว่าตามทุนมาครึ่งหนึ่งสวยครับ โอ้ย เอาแล้ว เอาแล้ว จังหวะนี้ ยังไง คิวได้อยู่แล้วแน่นอนครับ เคมาไหมโอ้ย แต่ได้สิบ เค ขอเคข้างหน้า ขอเคข้างหน้านะเพื่อน <laughs> เอ้ย มันคงบอกว่าอย่าโลภมากนะ สวยครับ เอาดิ เอ้ย เอาแล้ว ยังไงเพื่อน เอาสิบได้อยู่ ยังไงต่อ อะไรมา ยังไงทำไม สวยครับคิว เฮ้ย เฮ้ย ดูดีทุกคน เอามา เคโอ้ย เอได้อยู่ครับ ยังไงอ่ะ โอ้ย ไม่ได้ เฮ้ย มาไหม ดอกไม้ อืม อ่ะ โอเคนะครับ ก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม บาท
Wow.
ตอนนี้ได้มา สี่พันหกร้อย แล้วนะ ผมคิดว่าผมก็พอแล้วนะครับ คือความจริงผมมาหวังแค่เอาทุนของเมื่อวานคืนนะ แต่ไม่คิดว่ามันจะแตกตุ๊บตาบอย่างนี้ ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับ อ่ะ นะสำหรับใครนะครับที่เข้ามาดูมาชมนะครับ เกิดชอบเกิดถูกใจยังไง ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับ หรือว่าใครอยากให้ผมเล่นเกมไหนให้ดูหรือว่ายังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับ จะแอดไลน์มาพูดคุยกันยังไงก็ได้นะครับผม หรือใครที่สนใจจะเข้ากลุ่ม Bonus Time นะครับ ก็อย่าลืมคลิกลิงก์ใต้คลิปไว้ได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ
Okay.
สำหรับรอบนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ